สวัสดีครับ พบกับโจโจ้สุโขทัยเหมือนเคยนะครับผมวันนี้จะทำไก่ย่างกะปินะครับ สูตรผมเองนะครับ ไม่เหมือนใคร ชอบทำกินในวงเล่านะฮะ แต่ตอนนี้จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมท่านใดที่อยากเอาไปทำเป็น กินแกล้มเหล้านะครับเนี่ยนะผมใส่รสดีนะครับผม เดี๋ยวจะหมักส่วนผสมนะครับ กะปินะครับ ใส่ตามที่เราชอบนะ ผมใส่ไม่เยอะใส่สักแค่นี้ นิดนึงนะครับ น้ำปลานะครับผม น้ำปลาอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องเค็มมากนะครับ น้ำตาลนะครับไม่ต้องใส่เยอะเนี่ยไหม้นะครับสักนิดนึงตัดหวานนิดนึง ชูรสนะครับนิดนึง นี่ นะครับ ใช้มือเลยนะครับผมขออนุญาตนะฮะ สีสันก็จะสีชมพูนะเป็นไก่สีชมพูนะ นี่นะครับ ใส่ตามใจชอบเรานะครับผมชอบเยอะใส่เยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มันก็สีประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องชิมนะครับเคยกันอยู่แล้วนะเคยฝีมือเราเคยทำอยู่แล้วนะครับ คะเนเอาได้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวหมักทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะไปย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย่างนะครับผมนี่เข้ามาแล้วนะ หมักเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับทำการย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยดูนะครับผม เริ่มย่างแล้ว นี่นะครับใช้ไฟแรงเลยนะครับ เดี๋ยวพอหนังกรอบๆแล้วเราค่อย ชะลอไฟนะครับนี่นะ <laughs> ใช้สุ่มเลยนะครับผมไม่มีที่ สะดวกนะครับไวๆของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอน ให้เหลืองๆทีนะครับตอนนี้เราก็ใช้ไฟ ปานกลางหรือแรงๆเลยนะ หนังไม่ได้กรอบนะครับ นี่หันไปเรื่อย ครับเป็นไงเดี๋ยวผมจะให้ดูทีนะตอนเหลืองๆนะครับ นี่นะครับผม ผ่านไปประมาณ5 นาทีนะครับนี่นะครับเนี่ยเราใช้สุ่มเลยนะครับ มันจะย่างง่ายนะครับผม ใช้ความร้อนขนาดไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับผม เนี่ย กำลังนะครับ เดี๋ยวเราย่างต่อไปนะครับให้จนแห้งนะครับผม ตามความต้องการของเราเลยนะครับผมเวลานี้ได้สัก5 นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะย่างไปเรื่อยๆนะครับผม สักประมาณสัก20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะได้เหลืองและกรอบนะครับน่ารับประทานนะฮะ เดี๋ยวเราครับเดี๋ยวผมจะย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ10 นาทีผ่านไปนะครับผม นี่นะ ดูนะครับความกรอบ หนังจะกรอบเลยนะครับเพราะว่ากะปิมันจะทำให้หนังกรอบนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ เหลืองนะครับน่ารับประทานนะ เดี๋ยวนะครับอีกสัก10 นาทีนะครับผมเราจะ ค่อยๆย่างไปเลยนะครับให้มันกรอบ ทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะ นี่นะครับ20 นาทีผ่านนะครับนี่ดูนะครับ ก็จะกรอบหน่อยนะครับ แต่ใหม่ๆนิดนึงนะแต่ว่า ถ้าเราใจเย็นนะครับมันจะกรอบ นะครับผมนี่นะฮะ กรอบน่ากินนะครับผมโอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปกินกับข้าวนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เนี่ยทำไปแล้วครับเรียบร้อย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรมา ทำให้ ผู้ชมดูอีกนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม โจโจ้